สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ บังเลสายตกนะครับ วันนี้ก็จะได้มาตกปลาหน้าป้อมนะครับ เห็นคนพิมพ์ใต้เข้ามาใต้คอมเมนต์นะครับใน YouTube ว่าช่วยอัปเดตบ่อยๆหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็เลยได้มา แถวแถวหน้าป้อมนะครับสะพานสามนะครับ มาตกปลาจวดปลากดกันนะครับ วันนี้ก็จะมาที่ใช้อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี คันสปินนะครับ คันของค่าย โอจีซังนะครับกับรอก ของวีว่านะครับ เบอร์สองพันนะครับ คันหนึ่งผมก็จะใช้เป็น คันเอแท็กเกอร์นะครับ รอกหยดน้ำของไบสันนะครับ เดี๋ยวมาลองดูผลงานกันครับ อีกอย่างนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตาม กด subscribe และกดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เหยื่อที่ใช้ผมก็จะเป็นกุ้งนะครับ กุ้งสดมาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ
หัวตะกล้อง
ดูบรรยากาศยามเช้าครับ พระพระอาทิตย์ขึ้นครับเป็นไง ตั้งใจถ่ายดีๆด้วย อย่างนี้นะครับเกี่ยวกบ
หมดครับ
ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นเลยนะครับ ถ่ายดีๆดิถ่ายมันเห็นดีๆดิ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นเลยครับเดี๋ยวจะขึ้นสูงอีกนะครับ นี่กี่แล้วอ่ะ ได้วะ
อีกคันหนึ่งอะนะดูดิ นะดูอีกคันหนึ่งดิ
ได้เหรอวะ ไม่อยู่นะครับ ว่าตะกั่วแม่งเบาอ่ะ
อืม อืม ทางนี้ ลองตีทางนี้ดูดิ ทางนี้น้ำมันแรง ดูทางนี้ดูดิ
อยู่วะ อยู่เว้ยตัวนี้อยู่เว้ย นี้น่าจะอยู่นะครับ
ไอ้จวดแว้นหรือเปล่าครับดูกัน
อยู่นะครับ
เป็นปลาอะไรครับ
นี่ นี่เป็นจา จวดเหลืองนะครับ นี่นะครับไซส์ก็โอเคนะครับ ใส่กระชังไว้นะครับ รอดูตัวต่อไปครับ ปลากินดีมากนะครับ ปล่อยเกือบหมดลอกแล้วครับ น้ำมันแรงมากครับตอนนี้น้ำกำลังขึ้นน้ำแรงมาก นี่ถือว่า ต้นมันเนี่ย รอดูปลายคันนะครับ นั่ง ตอบ ตอบยัง ตอบยัง
หืม
ตอบยัง
ยัง
ตอบเพื่อน ไม่รู้ไปเกี่ยวอะไรมานะครับ รอดูนะครับ น่าจะเป็นขยะครับขยะเยอะนะครับ
แมงเขาเรียกว่าแมงกะพรุนครับ แมงกะพรุนเลยครับ
เบนแก๊ปนะครับกระเบนแก๊ป ว้ายขาดเลย สายหน้าขาดเลยนะครับเดี๋ยวต่อสายหน้าใหม่ครับ ป๊อปเลย นี่ครับได้บรรยากาศด้วยนะครับเรือใหญ่มาไง อยู่ทะเลจริงๆเลยครับ นี่ครับ รู้ว่าอยู่ไหมครับ รอลุ้นนะครับ นี่นะครับ จวดเล็กนะครับ เดี๋ยวรอดูไม้ต่อไปครับ กด stop
ได้อีกแล้วนะครับ
ไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่นะครับ ตอดเหยื่อเล่นนะครับ
น่าจะทำผมขึ้นได้หน่อยดิตอนตอนขึ้นใหญ่มา เมื่อกี้แม่งดูดิดูน้ำดิไม่ขึ้นมายันเนี่ย ไอ้สัสเอ้ย
น้ำสูงๆก็ดีนะเว้ยล้างมือได้เงี้ย โดนแล้วนะครับ มีบู นี่นะครับได้ปลาบูนะครับ เอาพี่ปลาบูเอาปะ เอาไหม ไม่กินปลาบูเลย
ไม่เป็น
ไอ้สวยเลย ไอ้สัตว์ได้ลากสายกูมาไม่อยู่ ว่าอะไรวะ เฮ้ยใหญ่วะครับไม่กดหน้าเลย นี่ครับตัวนี้มีไซส์ครับน่าจะเป็นปลากดนะครับ อะไรวะ
บู
โกด
กด กดใหญ่ปะ ดุก
นี่ดุก
ดุกอะไรอ่ะ
ดุกเล
ตัวเล็กเหรอ
เล็ก นี่นะครับปลาดุกทะเลนะครับ เงี้ยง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 
ใจไฮวีฟ
นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับช่องบังเลสายตกนะครับฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ